ในไตรปิฎกได้พูดถึงมูลเหตุการเลือนหายของพุทธธรรม ดังปรากฏอยู่ในสัทธรรมปฏิรูปกสูตรความว่า ดูกรกัสสปะเหตุฝ่ายต่ำ5ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความฟั่นเฟือนเพื่อความเลือนหายแห่งพระสัทธรรม เหตุฝ่ายต่ำ5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในพระศาสดาหนึ่งในพระธรรมหนึ่งในพระสงฆ์หนึ่งในสิกขาหนึ่งในสมาธิหนึ่ง ดังปรากฏในปัจจุบันเมื่อมีคนออกมาสอนธรรม โดยกล่าวตู่พุทธองค์ไปเรื่อยบิดเบือนเนื้อธรรมให้ผิดเพี้ยนด่าว่าเหมารวมจับจ้วงคณะสงฆ์ตีความศีลสิกขาตามใจตนเองสอนสมาธิแบบผิดๆโดยมิได้ปฏิบัติอย่างแท้จริง ด้วยสัญญาณดังกล่าวจึงน่าจะร้ายแรงกว่าภิกษุอลัชชีที่ประพฤตินอกจารีต เพราะอลัชชียังมีธรรมวินัยที่ถูกต้องให้เปรียบเทียบ แต่สัทธรรมปฏิรูปจะทำลายพุทธธรรมที่ถูกต้องทิ้งทั้งหมด